อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาลงคลิปนะคะ เพราะว่าเราคิดถึงทุกคนมากนะคะ ที่ทุกคนแบบว่าไม่กดใจเราเลย <laughs> คือแบบว่าเราขอโทษนะที่เราดูคลิปแบบว่าโอ้โหคือดูคลิปโคตรเลื่อนนะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปทำงานหากินกันนะคะ นั่นก็คือเราจะพาทุกคนนะคะ ไปโรงแรมและไปสนิทกับรุ่นพี่นั่นก็คือไม่ใช่รุ่นพี่สิเขาเรียกว่าเราจะไปอะไรอะ เขาเรียกว่าเราอะจะไปแอบชอบเขานะคะอันดับแรกเราก็ต้องแต่งตัวนะคะ เอาเป็นชุด นี้แล้วกัน โอเคนะคะ แล้วก็ทรงผมเนี่ยทรงผมนี้ไม่ได้เลย ต้องเป็นทรงผมน่ารักน่ารักค่ะทรงผมน่ารักก็มีอันต้องเยอะต้องแยะ อุ้ยอันนี้ก็สวยนะทุกคนเอออันนี้ก็สวย โอเคน่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเอาอันนี้ดี เอาอันนี้ดีกว่าน่ารักดีออก มันก็น่ารักนะ โอเคนะเป็นสีน้ำตาลแล้วกันนะคะ ต่อไปนั่นก็คือกระแว่นนะคะแว่นนี้เราไม่ใช่แบบว่าเด็กนะเนี่ย อันนี้มันเป็นที่ติดใช่ไหม ไปได้แค่นี้ค่ะ ต่อไปผู้ชายบ้าง ผู้ชายจะให้เขาแต่งตัวเป็นอะไรดีทุกคน ผู้ชายจะให้แต่งตัวแบบว่า ไปจีบกันใช่ไหมเราจากนั้นเราต้องแต่งตัวให้มันสมควรนิดนึง แล้วก็คือแต่งตัวนี้เลยละกันนะ อันนี้สีดำ อันนี้ก็สีดำ <laughs> เนคไทน่าจะเป็นสีน้ำเงินดีกว่านะคะทุกคน อ่ะ โอเคได้อยู่นะเนี่ย โอเคไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาในเกมแล้วนะคะโอ้โหคือเราแต่งตัวโคตรน่ารักเลยนะคะ คือเรามัดผมแกะนะคะ เหมือนเด็กมากนะคะจากนั้นเราก็ใส่กระโปรงใส่โบแล้วก็ใส่ชุดสีขาว ใส่รองเท้าบูทค่ะ แล้วก็ถุงเท้ามีโบติดด้วย ซึ่งจะบอกว่าคนนี้เนี่ยคือเขาเป็นพี่นะคะ ส่วนคนนี้เขาเป็นน้องค่ะ คือเขาออกมาจากบ้านเดียวกันนะคะ แล้วก็จะลองมาจีบในเกม ใช่ไหมเราเคยแบบว่าจีบไปแล้วไงแต่อยากจีบต่อคือน่ารักมากอะ่ะ งั้นเราต้องไปที่นี้นะคะ ไปที่ตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็ เราเนี่ยจะมาทำละครสั้นกันนะคะ ไปดูละครสั้นกันเลยค่ะ นี่คือแต่งตัวแล้วนะ อันนี้คือให้ ไปดูกันก่อนเลยนะคะทุกคนคือซึ่งเป็นแบบ คือน่ารักมากอะ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าละครอะไรนะคะ ไปดูกันเลย ละครสั้น FC เรื่อง ฉันชอบคนนี้เป็นภาคภาษาไทยธรรมดา เต็ม <laughs> ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ฮ่าย ฉันนี่ก็ดีจริงๆเลยนะ ที่ฉันเนี่ย ได้ออกมาเที่ยวบ้าง ช่วงนี้ฝนตก แต่ฉันก็ออกมา คนนี้ ชื่อว่า ชมพู่ เธอชอบไปบ้านพี่ ซึ่งเป็นพี่ที่ผมเขียวแล้วเธอผมสีน้ำตาล ซึ่ง ก็จะมีผู้ชายมาจีบ เยอะมาก เพราะว่าเธอเป็นคนน่ารัก พี่ หนูมาหาพี่แล้ว จะให้หนูทำอะไร มาหาบ่อยจังเลยนะ พี่ไม่ให้มาหา ก็มาหา หนูคิดถึงพี่ไง จะไม่หายคิดถึงหรอ ใช่ จะไม่ต้องหายคิดถึงหรอ หายได้แล้ว บาย ก็ได้พี่ งั้นหนูไปนอนเล่นที่ห้องพี่ละกัน ก็ได้ก็ได้ ดีเลย คนที่ตามมาจีบเนี่ย เป็นผู้ชาย หน้าตาก็ดีแฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะให้เราอะไรเรานะ งั้นนอนดีกว่า เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า นั้นนอนดูซีรีส์ดีกว่า เอ๊ว่าแต่ว่าเราเนี่ยมานั่งตรงพื้นทำไมนะ คิดถึงใคร เราก็ชอบมานั่งตรงนี้ตลอดเวลาเลย กลับบ้านดีกว่า จะไปกินคาเฟ่สักหน่อย ไปดีกว่า อุ๊ย อะไรอ่ะ ซูชิ ไปกินซูชิดีกว่า พี่ หนูไปก่อนนะ หนูจะไปกินซูชิ ได้ได้ได้ไปเลยไปเลย อยากกินซูชิ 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 โอ๊ย โอ๊ย ไม่น่าวิ่งเลยเรา ล้มจนได้ เฮ้ย โอ้ย วันนี้เนี่ย แต่งตัวบอส อ่ะ เฮ้ย นั่นใครอ่ะกำลังล้มอยู่พอดีเลย คุณครับ คุณครับ เป็นไรไหมครับ คุณครับ มามามา เดี๋ยวผมมาช่วยคุณ โอ้ย คุณเป็นไรไหมครับเนี่ย เฮ้ย มาทำอะไรกับฉันน่ะ ฉันทำไม ออกไปเลยนะ ออกไปเลยนะ หืมโรคจิตป่ะเนี่ย ไม่ได้โรคจิตครับ ไม่ได้โรคจิต โอ้ยน่ารักจนตายเลยนะครับ เนี่ยหุยมีคนมาจีบฮะ หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ หยุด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 มากินข้าวกับผมไหมครับ ผมจะไปร้านซูชิอยู่พอดี อืม ก็ดี อุ้มฉันไปหน่อย ฉันขี้เกียจเดิน ฉันน่ะเป็นแผลตรงขา จริงเหรอ อืม ก็ดีนะ แต่บอกว่าบ้านผมรวยน่ะ แต่ว่า ผมอายเขาว่า เดี๋ยวเขาก็ว่าผมว่า คนขี้อวดนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ นะ ไม่ใช่ ลุง อ๋อ ลุง วันนี้ขอสดๆนะ แซลมอนเด็ดๆเลย วันเนี้ยผมพาผู้หญิงมากินเลี้ยงบ้าง เออ ช่วงเนี้ยเขาอะไม่ค่อยกินของอะไรเลย ไหนดูสิ อ่ะ เนี่ย ข้าวใหม่เธอละ เนี่ย เธอรู้ไหมว่าอาหารเนี้ย เจ้าเนี้ยโคตรอร่อยเลย ทั้งซูชิ ทั้งปลาแซลมอน โหโคตรน่ารักเลย จริงเหรอ หืม มานั่งมากินเยอะๆดีกว่า กินเข้าไปเยอะๆเลย หืม เธอนั่นแหละผอมไปกระเจี๊ยบเลย โห พูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวเถอะ เอาละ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 จ่ายเงินจ้าจ่ายเงิน นี่ครับ 1,200 บาท ไปเธอ ไปกินคาเฟ่ต่อ ฮะ ไปกินคาเฟ่ต่อเลยเหรอ อืมเธอจะให้ฉันพาคุณไปนั่งรถสบายๆไหมล่ะ ก็ได้นะ ไปเลย ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันเดินไปเอง เฮ้ย กว่าจะถึง นี่ฉันน่ะ อุ้มเนี่ย จนขาจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย ฮ่าฉันเหนื่อยมากเลย โห คุณไม่เหนื่อยหรอก ก็คุณนั่งขนาดนั้นน่ะ โห รู้ได้ยังไง เอ้า ก็ฉันน่ะ เป็นคนติดหมู่บ้านเธอไงล่ะ เข้าใจไหมอ๋อ ก็ได้นะ ฮ่า อ้าย นี่ขับรถให้มันดูดีๆหน่อยสิ โห ขับรถไม่ดีเลยนะ โห ทำไมอ่ะ โห นี่เธอ เธอชื่อว่าอะไรเหรอ เราชื่อว่า จะบอกเขาดีไหมเนี่ย ถ้าเราบอกกับเขา เขาจะทำร้ายเราไหมเนี่ย เอาเถอะน่าบอกเรามาเถอะ เราไม่ทำร้ายคุณหรอก เราชื่อว่า ลิลลี่ จริงเหรอ ชื่อแปลกๆนะ เอาเถอะนะ ชื่อลิลลี่ก็คือชื่อลิลลี่ เอาละ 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 ไปโรงแรมกับเราได้แล้ว ก็ได้นะ ไปโรงแรมสถานที่อะไรเหรอ เอาที่บ้านมั้ง โอ้ย พูดอะไรอย่างนี้ฮะ โห ขับรถเป็นไรเนี่ย เราไม่เป็นไรหรอก ส่วนเธออะเป็นไร ฉันก็ไม่เป็นไรน่ะ ก็ถึงโรงแรมแล้ว ก็ถึงโรงแรมแล้ว ว่าแต่ว่ารถเธอ เธอไม่ซ่อมเหรอ อ๋อ ฉันไม่ซ่อมอ่ะ มันอยู่ใกล้โรงเรียน เกือบรถไหลไปแล้วสินะ เนี่ย อยากจะบอกว่ามีคนนึงนะ เขาโคตรใจร้ายเลย มาปล่อยเด็กที่นี่เลย แล้วเราจะมาช่วย โห จะมาช่วยบ้าบออะไรล่ะ โห รถมันติดต้นไม้อ่ะ ช่วยฉันด้วย โอ๊ย เธอนี่ มา พอได้ละ ไม่มีใครมาเห็นหรอกนะ ไม่มีใครมาเห็นบ้าบออะไรล่ะ เค เข้าใจไหม เฮ้ย จะเข้าใจอะไรนักหนาฮะ ห้องเธออะอยู่ชั้นบนสุดเลย เป็นชั้นบนที่โคตรสดใสเลย นั่นก็คือสีฟ้า แต่ด้านล่างทั้งหมดเป็นสีอะไร สีชมพู ใช่ สีชมพู นอนกัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำอะไรอะ่ะ มานี่นะ เดี๋ยวแก้ผ้าให้ อ๋อ หยุดนะ โห ต้องขนาดนี้เลยเหรอบาส นี่เธอรู้ชื่อฉันได้ยังไงอ่ะ ก็เราเคยเป็นแฟนกันก่อนไง จำได้ไหม เฮ้อ จริงด้วย หวัดดีลี่ หวัดดี ไป นอนกันได้แล้ว ง่วงแล้วเนี่ย ก็ได้อ่ะ ก็เริ่มแบบนี้ ใครว่าจะไปล่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว นี่โรงแรมเหรอเนี่ย มานอนพักสักหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 รถแลมโบ พี่คิดอะไรอ่ะ ก็พี่อ่ะอยากจะขับรถแลมโบตั้งนานแล้วอ่ะ และพี่อ่ะอยากจะเป็นเจ้านายมาก จริงเหรอ อยากเป็นเจ้านายเหรอ เฮ้ยพี่เราจะทำไงดีอะแล้วแลมโบมันหนักด้วยนะ ดูสิมันติดต้นไม้แล้วเราจะขับรถยังไงล่ะ นั่นนะสิแลมโบต้อง10 ล้านเลยนะ นั่นนะสิ10 ล้านเลยอะโอ้ยทำไงดีอะโหเรื่องแบบเนี้ยไม่ต้องไปคิด งั้นเราอะเหยียบเข้าไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าคนที่เขามาขับรถเนี่ยเขาอะจะได้รู้ว่าใครเป็นคนนาย ฮ่าฮ่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันได้ยินเสียงหัวเราะอะไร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 โอ้โหนี่บาสเธอได้ยินเสียงหัวเราะเหรอเนี่ยใช่ใช่ลิลลี่ลิลลี่ดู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 เฮ้ยไปต้องไปดูต้องไปดูแล้วก็ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าล่ะโอ้โหช่างมันก่อนเถอะ อ้าวแล้วคนเขาหายไปไหนอะ เขาน่าจะกลับกันแล้วมั้ง ดูสิ ไม่เป็นไรหรอกเขาให้มาหายก็หายไปเถอะโอ๊ยไปไปไปเสียเวลาชะมัดเลย กำลัง2 ต่อ 2กันอยู่ ได้ยินเสียงหัวเราะจนตายผีหรือเปล่าโอ้ยไม่ใช่ ถ้าผีมาผีมันจะกระวงแซกๆนี่มาบ้านใครเนี่ยอุ๊ยขอโทษขอโทษขอโทษ เฮ้ย เดี๋ยวฉันว่านะเราอะคนถ้าจะได้อันนี้ห้องนี้มากกว่านะห้องนี้มันสวยมากกว่า ก็ได้นะ มา นั่งแช่อบอุ่นดีกว่าก็ได้ โอ๊ย นี่คุณเป็นไรไหมเนี่ยฮะโอ้ยเราก็ไม่ได้เป็นแฟนขนาดนั้นก็ได้นะ เฮ้ยนี่คุณ นี่อายใครไหมเนี่ยโอ้ยแค่มาอาบน้ำแช่กล่องนะโอ้ยแล้วต้องมาอุ้มผู้สาวโอ้ยคนจะแตกตาย ก็ โอ้ย ช่างเถอะนะ เอาล่ะทุกคนเป็นไงบ้างนะคะกับเจอละครสั้นแบบนี้ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะอ่านทุกเม้นต์เลย นะคะทุกคนแต่ว่าเราจะอ่านตรงที่ iPad นะถ้าทุกคนนะคะเห็นตัว N แบบว่า ณัฐธิดานะคะก็คือ N A T T อะไรเงี้ยภาษาอังกฤษนะคะ N A ก็พอแล้วนะคะทุกคนถ้าได้ยินเสียงว่า N แล้วรูปเนี่ยมันเป็น N นะคะก็คือเราตอบคำถามนั้นนะคะทุกคนก็จำไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยว ผู้ติดตามมันจะลดลงนะคะทุกคนก็ให้มันขึ้นมาหน่อยนะคะ ไปเยี่ยมบ้านอื่นดีกว่าฮ่าฮ่าฉันเยี่ยมบ้านอื่นก่อนนี่จะจบคลิปเหรอฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ ทะลุหลังคาได้ด้วย เฮ้ยผ้าฉันนี่สามารถทะลุได้แล้วเนี่ยโอ้ my god ว้าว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 